เที่ยวเกาะล้านอย่างฟินไปอย่างไรข้ามเกาะแค่ สามสิบ บาท ครับ สวัสดีครับ ใครกำลังมองหาที่เที่ยวทะเลใกล้กรุงเทพนะครับ วันนี้แอดจะชวนมาข้ามเกาะไปฟินกันครับ กับเกาะล้านพัทยาเรานี่เองครับ ไปอย่างไรมาตามชมกับแอดไปได้เลยครับ เกาะล้านแห่งนี้นะครับ มีหาดทรายที่น้ำทะเลใสมากหลายหาดทีเดียวเลยนะครับ มีร้านอาหารคาเฟ่นะครับ และมีที่พักแบบหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์มากเลยครับ มาเกาะแห่งนี้นอกจากจะได้ชมความสวยงามของน้ำทะเลใสมากแล้ว ยังมีที่เที่ยวบนเกาะที่น่าไปเช็คอินอีกเพียบเลยนะครับ แถมค่าข้ามเกาะก็แค่คนละ สามสิบ บาทเองครับ ไม่ว่าจะไปเช้าเย็นกลับนะครับ หรือไปแบบค้างคืนครับ เที่ยวกับเพื่อนนะครับ กับคู่รักครอบครัว หรือแม้จะมาแบบ alone ก็ไม่แพงเลยครับ ว่าแล้วก็ตามแอดมาได้เลยครับ การมาเกาะล้านนะครับ เราต้องเดินทางมาที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮพัทยาใต้กันครับ โดยปักหมุดมาได้เลยครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราขับรถยนต์มาเองนะครับ สามารถฝากไว้ที่จุดจอดรถต่างๆนะครับ โดยมีบริการหลายจุดครับ แต่แอดใช้บริการจุดจอดรถจุดนี้นะครับ ถ้าเราไปค้างคืนเสียค่าฝากรถแค่ สองร้อย บาทต่อคืนเองครับ ซึ่งที่เลือกจุดนี้นะครับ เพราะอยู่ไม่ไกลจากท่าเทียบเรือครับ เดินแป๊บเดียวก็ถึงครับ หลังจากฝากรถแล้วนะครับ เราก็เดินข้ามถนนไปขึ้นเรือได้เลยครับ ซึ่งระยะทางก็ไม่ไกลครับ การเดินทางจากท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮพัทยาไปยังท่าเรือหน้าบ้าน ที่เป็นท่าเรือหลักของเกาะล้านครับ เราสามารถเลือกได้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือนั่งสปีดโบ๊ทนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่เร็วที่สุดและใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ค่าโดยสารคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อคนครับ แต่ก็ต้องรอให้คนเต็มเรือถึงจะออกนะครับ แต่ถ้าไม่รีบถึงขนาดนั้นนะครับ เราก็แนะนำให้นั่งเรือเมโดยสารครับ เป็นเรือไม้ครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีครับ ก็จะถึงท่าเรือหน้าบ้านเกาะล้านครับ อัตราค่าโดยสารทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ เพียง สามสิบ บาทเท่านั้นครับ โดยปกติเรือจะออกตรงตามเวลาตารางเดินเรือครับ ตารางเรือเมโดยสารท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับ ไปที่เกาะล้านนะครับ เวลาก็ตามนี้เลยครับ ถ้าเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเยอะจะมีเรือออกทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับแอดแนะนำให้มาถึงท่าเรือก่อนเวลาอย่างน้อย สามสิบ นาทีครับ พอมาถึงเราก็เดินไปยังเรือที่จอดรออยู่ท่าเทียบเรือได้เลยครับ มีเจ้าหน้าที่นั่งรอเก็บเงินค่าขึ้นเรือ สามสิบ บาทครับ พอจ่ายเงินเสร็จก็เดินขึ้นเรือเลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยครับ อ๋อ อย่าลืมหยิบเสื้อชูชีพไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ พอเลือกที่นั่งเสร็จนะครับ เรือเต็มก็จะออกเลยครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที เราก็มาถึงท่าหน้าบ้านเกาะล้านกันแล้วครับ พอมาถึงเกาะล้านนะครับ เห็นร้านค้าต่างๆ ไม่มีความรู้สึกว่าอยู่บนเกาะเลยครับ เพราะที่นี่มีทุกอย่างจริงๆครับ การเดินทางไปยังหาดต่างๆบนเกาะล้านนะครับ โดยสามารถเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับเที่ยวไปได้ทุกมุมเกาะเลยครับ ค่าเช่าแบบชั่วคราวประมาณ สามร้อย บาทครับ แต่ถ้าค้างคืนก็ สี่ร้อย บาทนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ราคานี้ได้รวมน้ำมันแล้วนะครับยืมรถที่ไหนก็ต้องคืนที่นั่นนะครับ อย่าลืมเตรียมใบขับขี่มาพร้อมด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ถนัดขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ไม่เป็นปัญหาเลยครับ เพราะที่นี่มีรถกระบะสองแถวไว้คอยบริการระหว่างหาด หรือจะใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้ครับ ค่าบริการ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อคนขึ้นอยู่กับระยะทางครับ ส่วนแอดได้จองรีสอร์ทไว้แล้วจะมีรถของทางรีสอร์ทมารับที่ท่าเรือนะครับ ไปที่พักแบบฟรีเลยครับ โดยค่าที่พักได้รวมมอไซค์พร้อมน้ำมันฟรีให้เราเลยครับ โดยแอดเลือกพักกับบ้านต้นลำไยเกาะล้านรีสอร์ทนะครับ อัตราค่าที่พักวันธรรมดาคืนละ เก้าร้อย บาทครับ วันหยุดคืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับ สอง ท่านนะครับ ส่วนใครจะพักแบบ สี่ ท่านทางรีสอร์ทก็มีนะครับ ไว้เบอร์ที่พักแอดจะแจ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หลังจากเก็บสัมภาระในห้องแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แอดก็ออกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์คู่กายนะครับ เพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆของหาดแรกในจำนวน เจ็ด หาดบนเกาะนี้มาให้ได้รับชมกันครับ ซึ่งหาดแรกที่เราจะไปคือหาดนวลนะครับ ระยะทางจากที่พักไปหาดนวลประมาณ สาม กิโลเมตรครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีครับ เดินทางมาแป๊บเดียวเราก็มาถึงหาดนวลกันแล้วครับ หาดนวลอยู่ทางตอนใต้ของเกาะล้านนะครับ มีหาดทรายสีขาวอมน้ำตาลอ่อนนวลครับ สมชื่อหาดจริงๆครับ พื้นที่หาดมีขนาดเล็กนะครับ ยาวประมาณ สองร้อย เมตร เหมาะกับสายชิลที่ต้องการบรรยากาศแบบเงียบสงบนะครับ เพราะว่าเป็นหาดที่อยู่ไกลที่สุดครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนิยมมามากนักนะครับ แต่ว่าปะการังของที่นี่นะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากครับ ใครที่อยากมาเที่ยวแบบส่วนตัวหน่อยๆ ผู้คนไม่เยอะนะครับ แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ ส่วนวันหยุดนักท่องเที่ยวก็จะเยอะเป็นเรื่องปกติครับ ไว้คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวอีก หก หาดที่เหลือนะครับ รับรองว่าสวยมากสุดๆเลยครับ ไว้รอติดตามรับชมกันนะครับ